วิ่ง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 
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับวันนี้ มื่อนี้
โอ๊ย
คือไปยากแน่จังหน่อยครับมื่อนี้
จะไปยังไง
เราจะมาถ่ายทำ
โอ๊ย
อะไรไม่รู้
เฮล
พี่ยังมาพี่
เฮลเฮลเฮล
บ้านมาหนักเถอะวะ
ป้าเอาหนูไปหน่อย
ยังมาพี่ มันหนามตัวนั้น
เออ
สวัสดีครับ วันนี้จะเป็น มา
โอเคได้
เด็ด
โอ้ยจะไปยังไง นี่
แดดหน่อยนะครับวันนี้
เอ้ย
วันนี้เราจะมาอะไร first
มาระบำชาวเกาะ
ระบำชาวเกาะ
โอ้ย
เชาะเตะก็เลาะตะปะ
ไปรถดิ
อุปกรณ์เฮาสิมาอยู่ทั้งคู่นะครับมื้อนี้
ปวดขา ไม่เดินแล้วได้ไหม
ฮะ
ปวดขา
เที่ยว แต่มีแน่ครับเที่ยวแน่ เล่นแน่
โอ้ยขี้วัวเต็มไปหมด
ว่าไม่สวยเท่าไหร่วะ
มีแต่ขี้วัว ไปเลยไปเลย
ว่าน้ำคือบ่หลายปานใดเฮ้ยบ่คือจังฝนตก
ลิซ่า
คือเมื่อยเถอะ มื้อนี้เรามาอิหยังก่อ เขื่อนห้วยหลวงนะครับ แดดลมลมตกเนี่ยจังหน่อยครับ ไม่สวยเท่าไหร่อ่ะ สถานที่เฮานี่เป็นจังได เอา โอ้ยนี่
ต้องให้น้องเฟิร์สยืนอยู่นี่เจ้าไปนี่แสงมันก็มานี่มานี่รอแสงเบิดจักหน่อยแล้วก็ทายนี่
เดี๋ยว
แต่วิวเพียงข้างภูเขา
เอาทางภูเขาบ่
กับกลางมันห้างไปเอียง
มื้อนี้เฮามาถ่าย MV อีกเพลงหนึ่งครับผม สวัสดีเชฟ
ไปเลยไปเลยไปเลยลิซ่า อุ้ย
เชฟอ้วน
เย็น
<laughs> มันคือแดดแท้เหรอ
ก็เพราะมันมีพระอาทิตย์ไง อุ้ยสายลุงเหรอเลยตาหนูมัน ปวดวะ
มาโอ้โห
นี่หยังวะ
แล้วสวัสดีค่ะวันนี้เรามาถ่าย MV อีกแล้ว ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่เขื่อนนะคะแดดมันร้อนมากทุกคน แล้วกว่าที่เราจะขึ้นมาได้นะคะอยากให้ดูค่ะ แม่ไปต่อกันให้หน่อยนะ แล้วนะคะก่อน
เขาบ่ให้ขึ้นติ
ขึ้นมาได้
เขาสิบ่จับบ่ว่าซั่น
ทางมันชันมากเลยนะ
เขาจะมาจับหยังเขาเจ้าก็มาอยู่
เหนื่อยมากๆเลยนะคะ
เขาเจ้ามากินเหล้าเขาจับเขาหาแป๊บเดียวเขาก็หนีเลยเขาจะมาจับ
มันมี3วิดีโอนะแม่ไปต่อกันเนาะ เร็ว
เขาบ่ให้ขึ้นว่าซั่น
แล้วก็มาเดินขึ้น
เออว่ะ ก็บ่มีคนอีหลีแล้วเด้เนาะ
คนไม่มีลมพัดเลย
ทั้งฮ้อนแดดก็ปานนั้น
น้ำในเขื่อนก็เหมือนจะไม่มีใช่ไหมป่า
ฟ้ามันสูงนี่เด้เนาะ
โอ้สูงสิแม่จะเดินขึ้นมาเหนื่อยเหรอ
ไปนั่งอยู่ห้องมาไปอยู่ห้องมานะ
ไปรีอยู่ห่มกัน
แล้วบอกเขาก็
รอ
ว้าว
เจ้าบ่เห็นดอก
ตัวแม่สวยมาก
เจ้า
เราต้องมารีก่อนครับ
ย่างไปย่างมาหาอยู่
รีอยู่ห่มคุยกันก่อนครับพี่น้อง
เอาบ้างไว้ข้างห้อง
เขาบ่ได้มากินเหล้าดอกเนาะพี่น้อง <laughs> หนัก เดี๋ยวเด้อครับ
มานั่งอยู่ห้องนี้ข้างบนแดดฮ้อนก็ถือแก้วน้ำ
ล่มล่ะ
ป้าไว้นั่นล่ะ
เตรียมอุปกรณ์กันครับ
กูกลัวมันปลิวจังเลย
เอาหูไว้
เตรียมอุปกรณ์กันเด้อ
เนาะ
มันก็ห่อนวะ
มานั่งอยู่ห้องนี้มันผมเพิ่ม
ถ่ายปึ๊บเดี๋ยวนะครับเนาะ
แล้ว
โอ้ยห่อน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  เมื่อถึง5 นาทีดอกถ่ายก็ได้ครับ
เจ้าก็ขี่รถไกลไปไกลมาอยู่เขาเจ้าไปเอารถใหญ่เขามาหนีมานั่งซุ่มเรากันอยู่นี่
ส่วนมากคนที่มานั่งกินเหล้าเนาะครับเนาะ ก็จะสิให้ตัวตี
มานั่งนี่ มันหลอนกันด้วย
โอ้เว้ยเว้ยเว้ย
มาถ่ายงานอีกเพลงหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าบางงานมันมีแต่ผักตบแต่ดิ มีแต่ผักตบสวา
มีอะไรเยอะแยะ
เต็มอยู่ มานั่งเสร็จกล่องกันครับ
คัน
ฮะ
นี่ปักนะ
ร้อนอ่ะทำไงดี
มีที่ปักกับที่
โอ้ยแม่ดูหนูใส่เสื้อ
นี่ก็ถอดออกตัวท้องนอกนะ
มันร้อนตัวข้างในเลย
เพิ่นบ่ให้ขึ้นมาเฮาก็ย่างขึ้นมานะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นปิดเบิดเด้ครับ เบิ่งดูวิว
มีแต่ รองพื้นเต็มเสื้อเลย
อันชาวประมงเพิ่นก็ขึ้นมาเด้ครับที่จริงก็ได้ เพิ่นก็มาหาปลาเนาะหาอย่างหากินเนาะ
หนูเป็นชาวประมงเลยหนูเห็นแต่ผัก
<laughs> ผักตบบ่
ชวา
บ้านห่อนคักวะ
ไม่เห็นจะผักตบหนูไม่เห็นจะเห็นชาวประมงเลย หรือเขาถูกผักตบ ร้อนอ่ะ
พาดห่อนคักห่อนเนี่ย
แมงปอ
เบื้องหลังนะครับในการเฮ็ดงานนะครับเนาะ เฮ็ดงาน ส่งกู
แม่ทำอะไร ไม่ใช่ใคร
<laughs>
เอานึกว่าหนู
ของใครวะ กล้องเป็นยังไงวะ
พักอีอะไรให้กิน
เอานะครับเดี๋ยว ขออนุญาตเซตกล้องก่อนเด้อครับเด้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจังว่ากันใหม่ หรือจังใด
ลองไปสิ
มันจากแดดเนี่ยครับ
นี่อะไร
แดดบ่ทันลงเนาะครับเนาะ
ตอนป.4 หนูก็เคยเอาเพลงนี้ไปเต้นอยู่ค่ายเลย
เอาให้เด็กหน่อยจ้ะ เอาลองดูดิ
โอ้ยแป๊บนึงแม่ดูเหงื่อหนู
อันนี้สบายชื่อ เอาซับเอา โอ้ยยังบ่ได้แปลงขึ้นมาก็สิบอกเอากองการทำงานขึ้นมา
สถานการณ์ตอนนี้เอ้าคนคือเบิ่งหลายแท้
ร่างไม่ได้ยิน
มื้อนี้มาถ่ายอัน มาเป็นตากล้องครับนี่
กด
จักสิได้ทำใดเนาะครับเนาะเป็นตากล้อง
เออ
สวัสดีน้องตู่นะครับ
เอ้ยแมงปอ
โอ้ แมงปอรอคลื่นนะครับ ตอนนี้เขาก็ เตรียมความพร้อมนะครับเนาะแดดลมลมตก
เพลงนี้วะ
ไม่น่าจะหยิบ
เอ้ยคักแน่ครับ ต้องมีเอียงลงโซเชียลเด้ครับโซเชียลก็ เล่นนะครับเล่นตลอด เฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังไปนะครับตอนนี้ เฮ็ด cover ครับ
นี่ฟันเหลืองอ่ะ
คนบ่ทันมีติดตามหลายก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เอานะครับ ว่าทีนี้เลยล่ะไปกันเด้อครับเด้อ ว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับ
ไม่เอาไม่เอา